แล้วบอลอะไร
แกะก่อน
บอลอะไร ไปแข่งบอลอะไรอะ
แม่
แม่
โอ้
แม่
โอ้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย
สตรอเบอรี่ แม่
เฮ้ย ว่าไงวะ เสียงดังแท้วะ ก้อย มา คำยังไง แซ่บ ก้อยขมๆ เอา ตำซั่วแบ่งกันก่อน ตำซั่วยายนี่สุดยอด เอา หมด แบ่งเลย
เยอะจัง
ไม่แบ่ง คือบ่จานใหญ่ๆ แบ่งเอา
เดี๋ยวตายแม่
ผมมีสายก้อย
ลุกไม่ได้ จะกินด้วยไหม จะกินไม่เอานิดเดียวก็พอ
เอา
อันนั้น ถ่ายรูป
ทำไมกินคนละอย่างวะ พี่น้องครับ อันนี้ตำซั่ว ไปช่วยมา มีปูดอง มีหยังพร้อมได้ติ๋ม มา พ่อโทรไปสั่งยายเขา พ่อบอกว่าเอาเผ็ดๆ
อันไหน
เอาแบบจวดๆ อ่ะ พ่อนึกว่าตำป่า ความหมายพ่อนะ
เอ๊ะ จริงๆ กินอะไร ตำอะไร แล้วอันนี้ตำอะไร ตำซั่ว พอแล้ว
คำเขายังไงไปเฮ้า เนี่ยมักไผมักมัน
สี่คนสี่อย่าง
สี่คนสี่อย่าง
เอา
เอาตะเกียบหนึ่งแล้วนะ ก็หวานนะ หวานนะ
แซ่บ ก้อยขมนี่ มา สุดยอด มา ชน โอ้ย โอ้ย
เป็นไร
ก้อยขมต้มแซ่บนี่มันสุดยอดอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย มา
ตัว
มาล่ะ ความเผ็ดมาล่ะพี่น้องเอ้ย
จริง
หืม
ความเผ็ดมันเริ่มขึ้นแล้ว
ขึ้นยัง
ขึ้นแล้ว น้ำจิ้มทำไมเผ็ดจังแม่
ของไอติมคืออะไร วันนี้ติมสั่งอะไร
น้ำตก
ตูนสั่งอะไร
คอหมูย่าง
แม่สั่งอะไร
ตำซั่ว
โอ้โห
พ่อสั่ง พ่อสั่งก้อยขม
เฮ้ยล่ะ ก้อยขมป่านี่มันสุดยอดดีว่ะ มา
ตามด้วยกล้วยทอด
น้ำตา ตาแดง เริ่มเผ็ด
เดี๋ยวนะ
มาเฮ้อพี่น้องเลย
ไปถึงลิ้นละ
มา
กัดลิ้นตัวเองเหรอ
เผ็ด มากตัวพี่น้องมากก้อย
พ่อไม่ได้มาก้อยแค่อย่างเดียว
มักอะไร นี่
ตำกิน ตำทุ่มๆใส่หวาน
เผ็ด เด้อตาแดงของไข่เพชรเนี่ย
เอาข้าวให้พ่ออีก
เอาไหม
เหลือตั้งเยอะ
เดี๋ยวเนี่ย
เขาเหลือเป็นกระสอบเลย
นี่มาด้วย พ่อเผ็ด
ไม่เอาหนูกำลังกินอร่อย
เอาไว้
พ่อมีข้าวอยู่ ตำซั่วไปให้ลูกล่ะ เผ็ดแห้ง ตำซั่วกับเผ็ดดีแล้ว ก้อยแล้วแบบ ตอนบักใหญ่ก้อยแล้วก็ได้มา
นั่งนั่งนั่ง
อื้อหือ
แม่หนูไม่ค่อยอายนะมีขี้มูกอย่างเดียว
ก้อยนี่มันสุดยอด หากินยากได้ร้านแซ่บๆพี่น้องเนี่ย ช่วงมือผมจะพาไปร้านเรา แซ่บ บอกได้เลยคำเดียวว่าแซ่บ ก้อยแบบตอนโคโลเคเลอย่างเงี้ย
เออเออ
แซ่บป้า
อร่อย
มา
เผ็ดแล้วตอนเนี้ย
เคยยัง เอา
เผ็ดแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ ซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้อง ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เผ็ดแหละพ่อล่ะ